สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับวันนี้พามันนี่เดินเล่นสักหน่อยนะครับแม่แต่งสวยนะครับแต่งตัวสวยๆเดินเล่นสักหน่อยครับโอ้มันนี่เล่นทรายมันนี่เล่นทรายใหญ่เลยโอ้สงสัยต้องเอากองทรายมาแล้วนี่ให้ดูให้ดูอันนี้แต่งสวยสวยๆนะครับออกมาเล่นทรายนี่เฮ้ยเฮ้ยมีโบด้วยนะครับเฮ้ยวันนี้อีหลางามบ่อีหลาสวยไหมเอ้าทำไมอันนี้อ่ะเอ้ยอ่ะเล่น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 อุ้ยเดี๋ยวเราเดินเล่นกันไปข้างหน้านี่มามันนี่ไปมันนี่เดินเล่นต่อโอ้กินทรายไหมช้างเด็กก็จะกินอย่างนี้นะครับแม่เป็นเรื่องปกตินะครับจะกินอึกินดินนะครับผมแต่บางครั้งกินดินเยอะๆไม่ดีนะครับจะทำให้น้องถ่ายท้องนะครับถ่ายท้องเสียได้ดูดิเฮ้ยเฮ้ยนอนดีกว่า นอนดีกว่าเห็นแม่บุข้ามโอ้แต่งสวยจะพาเดินเลยมานอนได้ไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยป๊าดแต่งตัวอยากสวยนะครับสวยไม่ถึง3 วินะครับแม่ดูหม่อมแมมอีกแล้วทำไมนี่ครับมีชุดพี่มากมีอยู่นะครับชุดหนึ่งชุดแบบนี้แหละนะครับใส่เป็นฝาแฝดกันเลยนะครับเดี๋ยววันหลังคงเห็นมันนี่กับพี่มากมีใส่เล่นด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้มันนี่ขอนอนก่อนไม่เดินดีกว่าเหนื่อยนอนดีกว่าขอเล่นทรายก่อนดีกว่าเอาหนึ่งสองฮึบลุกขึ้นลุกขึ้นเฮ้ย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 หนึ่งสองสามอีหยังน้อนี่อีหยังน้อนี่ทึมอู้อู้ทึม <laughs> โอ้ ดูนะครับดูมันนี่ ได้ออกมาเล่นทรายข้างนอกนะครับสนุกเลย มวนหลายนะครับมวนหลาย ครับผมดู วันนี้แต่งตัวสวยๆนะครับแม่วันนี้ แต่งตัวสวยๆไม่ได้ทำอะไรนะจ๊ะมาเล่นทราย มาเล่นกับพี่ต๊อบนะครับ พี่ต๊อบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่น้องต๊อบนะครับ มาจากโรงเรียนรีบมานี่เลยนะครับมาอาโบมาเดินเล่นทางนี้ นี่ นะครับเดี๋ยวพา อาโบเดินเล่นก่อนอาโบมา มา เอ้ยมา มันนี่จะมาแล้วมามา มามามา เอ้ย ชุดตก เอ้ยอ้าว เล่นอยู่ตรงนี้แหละ เล่นกับพี่ต๊อบ โอ้แม่โบกินอ้อยก่อนนะครับกินอ้อย นี่ อันนี้เกิบพ่อ เกิบพ่อลูกเกิบพ่อ เดี๋ยว เราจะเดินเล่นนะครับแม่ ดูแม่โบนะครับกลัว เชือกพันนะครับ เชือกพันขา รู้จักยกนะครับอยากยกข้าม เล่นอะไร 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 นี่เป็นไงล่ะ เราจะมาขี่รถกับพี่ต๊อบป่ะ นี่ วันนี้อยากกลับแล้วบ่ลูก ครับ วันนี้แต่งตัวสวยๆนะครับ เดินเล่นวันนี้เนาะ เฮ้ยพันขาเด้อ พันขา ยกข้าม นี่มันนี่ บอกว่า สบายมากวันนี้หนูได้ออกมาเล่น สนุกมากเลย ได้ออกมาเปิดหูเปิดตา ข้างนอก นี่ครับ เชิญแม่โบนะครับกินอ้อยนะครับ อย่างอร่อยอร่อย ตกมันด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ตั้งแต่ท้องมันนี่นะครับตกมันตลอดนะครับ อ่ะ มันนี่สวยไหมแม่วันนี้นะ อันนี้แต่งชุดไทยนะครับชุดไทย ลองชุดไทยบ้างนะครับ ใส่โบด้วยนะครับผม แม่ดูนะครับ ฝ่ามันนี่ออกมาแค่นี้นะครับทางนู้น ดีเจสร้อยนะครับ ดูยายสร้อยดูมากมีนะครับ หายกันไม่ได้นะครับ หายกันไม่ได้นะครับผม มีพาออกเดิน แม่ดูนะครับ ติดกันขนาดไหนนะครับ ดูยายสร้อยยายสร้อย เอ๊พากันไปใส่มา ฮะ พากันไปใส่มา ไอ้ทับทิม กับพี่มากมี ให้ดูมันนี่นะครับ ร้องหากันนะครับร้องลั่นเลย วันนี้บอกว่าโอ้ยเหนื่อยกินนมดีกว่า อีพ่อพาดูออกเดินเล่นเหนื่อย ต้องฝึกแยกนะครับแม่ วันนี้กินนมก่อน ส่วนยายสร้อย ยายสร้อยเฮ้ยยา ดูยายสร้อยนะครับยายสร้อย จักกลัวหลานหายจักอยากเล่นหรอกนะครับ ดูแล้วน่าจะ <laughs> อยากเล่นมากกว่ายายสร้อย นี่ มากมีกลัวน้องหายนะครับดูเดินใหญ่เลย โอ้ ป้าทับทิมบอกว่า เอ๊ะพากันไปใส่มา มันนี่ร้อง อีหลาบ่ได้ไปใส่อีหลาย่างเล่น กำลังกินนมอยู่ นี่กำลังกินนมอยู่ กำลังกินนมแซ่บๆเลย ส่วนยายนะครับยายกลัวหาย ดูยายสร้อย ดูยายสร้อยยายสร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองฮึบ ชิวโยนโยนดิน โอ้ยออกมาทับทิมออกมาป้าทับทิม นี่ ออกมาป้าทับทิมบ่มันนี่ เอาหาพี่มากมีบ่ ทักทายกันนะครับทักทายกัน โอ้ป้าทับทิมนะครับป้าทับทิมดม มามานี่มา มาเข้าบ้านนะมาโบมา ฮึบ โอ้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  เออเข้าบ้านแล้ว โอ้ดูชุดนะครับมอมแมมเชียว ดูดึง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  มาดูยายสร้อยนะครับยายสร้อย เฮ้ยหนึ่งสองทุ่ม ยายสร้อยกลัวหายนะครับกลัวลูกๆหลานๆหาย ครับแม่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ